ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ ssc-services.Diy Channels ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือเอ่อชื่อภาษาไทยก็คือสุขประเสริฐเซอร์วิสนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องตู้เย็นขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นขนาดตั้งแต่น่าจะ สิบเจ็ด คิว ขึ้นไปนะครับ ตู้ใหญ่ สูงท่วมหัวนะครับ ที่เราเห็นเห็นกันทั่วไปก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือตู้แบบสองประตูล่างบน ที่เราคุ้นๆกัน นะครับ เปิดล่างเปิดบน ช่องฟิตอยู่บนหรืออยู่ล่างก็ได้ แล้วก็ช่องแช่ธรรมดาอยู่ล่างหรืออยู่บนก็ได้เหมือนกัน คราวนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเรายังไม่เคยพูดถึงเรื่องของตู้ของแบบ ไซด์บายไซด์ หรือเปิดแบบ ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับ เป็นตู้ขนาดใหญ่ สิบเจ็ด คิว ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ คอมเพรสเซอร์เนี่ยก็จะขนาด หนึ่งทับสาม โดยประมาณ คราวนี้ บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นสำหรับมือใหม่นะครับ หรือเห็นแล้วก็ยังไม่กล้า จะอธิบายคร่าวๆอย่างนี้นะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยเจ้าตู้ ไซด์บายไซด์ เนี่ย มันก็เหมือนกับเจ้าตู้แบบเปิดล่างเปิดบนนั่นแหละ นะครับ ตู้ที่เปิดล่างบนเนี่ยก็จะทำน้ำแข็งที่ช่องบนนะครับ ช่องฟรีซ แล้วก็เอาความเย็นจากข้างบนเนี่ยไหลเวียนมาที่ช่องด้านล่างนะครับ แต่สำหรับเจ้าตู้ ไซด์บายไซด์ เนี่ย มันก็จะทำความเย็นช่องฟรีซเนี่ยทำน้ำแข็งเนี่ย ที่ช่องด้านซ้าย นะครับ แล้วก็ส่งถ่ายลมจากช่องด้านซ้ายช่องฟรีซเนี่ยมาที่ช่องด้านฝาด้านขวาเนี่ยด้านฝา ด้านขวานะครับ ซึ่งเป็นช่องแช่ธรรมดา สำหรับอุณหภูมิเนี่ย ตามปกติเนี่ยของตู้ ไซด์บายไซด์ เนี่ยหรือตู้ สิบเจ็ด คิว ขนาดใหญ่ๆขึ้นเนี่ย นะฮะ ช่องฟรีซ ก็จะอยู่นะครับตั้งแต่ลบอุณหภูมินะครับภายในช่องฟรีซนะ ตั้งแต่ลบสิบแปดขึ้นไปจนถึงลบยี่สิบห้าองศานะครับ ส่วนช่องชิลช่องธรรมดาก็ ประมาณ ลบหนึ่ง ถึงสี่องศาโดยประมาณนะครับ อันนี้ประมาณนะฮะนะครับถ้าไม่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าตู้ใหญ่ การทำความเย็นเนี่ย เยอะมากนะครับลบยี่สิบห้าเนี่ย สุดๆเลยครับนะฮะ คราวนี้เรามาดูเจ้าตู้นี้ที่ท่านเจ้าของเครื่องแจ้งมานะครับ อาการ ก็ส่วนใหญ่เราก็เห็นเห็นกันอยู่ นะครับอย่างที่เคยบอกไปว่าตู้เย็นมีไม่กี่อาการหรอกครับ ถ้าเกิดเป็นตู้แบบละลายน้ำแข็งอัตโนมัติหรือ no frost เนี่ย ก็คือช่องล่างไม่เย็น ช่องบนเย็นน้อยไม่เย็นทั้งสองช่อง ประมาณนั้นครับนะฮะก็มีอยู่เท่านี้แต่ว่า ไอ้สาเหตุนี่สิ มันมาจากไหนเนี่ยเราต้อง มาไล่เรียงกันดูนะครับว่าเราจะวิเคราะห์ก่อนหลังยังไงนะครับ สำหรับ วิดีโอตัวนี้เราก็มาดู Side by Side ของ LG นะฮะ GC-C สองศูนย์เจ็ด FLC อาการ ช่องแช่ธรรมดาเนี่ย ไม่ค่อยเย็น ส่วนช่องฟรีซ ตอนแรกเนี่ยก่อนที่แจ้งเนี่ย มันก็ พอเย็น คือท่านเจ้าของเนี่ยบอกว่าเย็นเป็นปกติ ผมก็ถามว่าปกติเนี่ยคือแช่น้ำเป็นน้ำแข็งใช่ไหม อ่า เขาก็บอกว่าใช่ แต่หลังจาก วันรุ่งขึ้นเนี่ย ผ่านมานะฮะเขาก็แจ้งว่าแช่น้ำเริ่มไม่เป็นน้ำแข็งแล้ว แล้วก็ไอ้ปกติที่เขาว่าเนี่ยไม่มีไอความเย็นนะครับออกมาจากช่องด้านซ้าย ซึ่งถือว่า ผิดปกติ นะครับไม่สมบูรณ์ คราวนี้ หลายๆท่านเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่อง no frost เนี่ยไม่ว่าจะเป็น เปิดล่างบนหรือซ้ายขวาเนี่ย เขาก็จะนึกถึงก่อนเลยว่าอย่างแรก มันไม่ตัดละลายหรือเปล่า ซึ่งตอนแรกผมก็เข้าใจแบบนั้นนะครับแต่เรายังไม่เห็นที่หน้าตู้ ว่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นผมจึงขอไปดูที่หน้าตู้ก่อน นะครับ เมื่อไปดูแล้วเนี่ย ปรากฏว่า เราก็ดูพร้อมๆกับเจ้าของตู้นะครับ นะท่านเจ้าของตู้บอกว่าไอ้ด้านช่องธรรมดาเนี่ยลมไม่ออกเลย เราก็ทำการพิสูจน์ว่าลมมันไม่ออกจริงไหม แต่เมื่อเราลองเปิดประตูด้านช่องแช่ธรรมดาแล้วเนี่ยแล้วกดสวิตช์ให้หลอดไฟมันดับเนี่ย ก็ปรากฏว่าลมมันก็ยังมีอยู่นะครับมีอยู่ นะแต่ว่า พอไปเปิดในช่องฟรีซเนี่ย ลมที่ออกมาจากในช่องฟรีซเนี่ยกลับน้อย
ลมเนี่ยมันออก
นะครับกลับน้อย
ลมมันออกแค่นี้อยู่แล้วครับ
น้อยกว่าลมที่ออกในช่อง
ปกติก็ออกแค่นี้แต่ว่าแต่ว่าด้านเนี้ยเวลา
ธรรมดา พูดอย่างนี้พอเข้าใจนะครับ
เปิดเนี่ย มัน
เอานะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไป
เพราะฉะนั้นเนี่ย
รื้อตู้ ด้านช่อง ฟรีซหรือช่องแช่แข็งกันเลย ว่าข้างในตู้เนี่ย มันเป็นยังไง มีน้ำแข็งมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าอาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับลองตามไปดูกัน
สะอาดชุบแบบชุบน้ำได้อีกผืนหนึ่งค่ะ
ผ้าที่ซับน้ำได้ครับผืนหนึ่งฮะ
แต่ไม่ต้องเปลี่ยนอันนะคะ ไม่ต้องชุบน้ำมันนะคะ ขอให้เราซับน้ำในตู้เย็นได้ เห็นป่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ เห็นไหม คุณเชื่อไหม ว่าปู่ให้หนูเป็นคนเป๊ะเลย แค่นี้วันพระแล้วหนูไปส่งเขาดี
ครับ จากที่เราเปิด ฝาที่ครอบผนังช่องฟิตออก เราก็จะเห็นนะครับว่ามีน้ำแข็ง เกาะอยู่ส่วนบนอยู่นะครับ ประมาณคืบหนึ่ง แล้วก็หนาแน่นพอสมควร คราวนี้ จากที่เราคิดไว้ทีแรกเนี่ยว่าเจ้าเซ็นเซอร์เนี่ย ตัดละลายน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ย น่าจะมีปัญหาเนี่ย อันเนี้ยคงจะต้องเอ่อตัดออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำแข็งมันทำได้เยอะ เยอะอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเป็นแค่มุมมุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็ จากก่อนที่จะรื้อเนี่ยเราสังเกตว่าถาดที่แช่ช่องน้ำแข็งเนี่ย ก็ยังสามารถทำน้ำแข็งได้อยู่บ้างนะครับ ถึงจะไม่มาก ก็เถอะนะฮะ เพราะฉะนั้น เราก็จะลองไปดูประเด็นอื่นกัน ประกอบกับท่านเจ้าของเครื่องเนี่ยได้อธิบายเสริมนะครับ ว่าอาการของตู้เนี่ย บางครั้งเนี่ย ได้ยินเสียงมาจากด้านหลัง เสียงก๊อกๆแคกๆหรือมีเสียงแปลกๆอยู่ที่ด้านหลังเนี่ย คราวนี้ เราก็เลยต้องมุ่งประเด็นไปที่ คอมเพรสเซอร์ที่ด้านหลังก่อนว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่เราเจอเนี่ย แล้วก็ดูจากจากกับท่านเจ้าของเครื่องเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ย เราสังเกตเห็นได้เลยว่า พัดลม ที่ระบายความร้อนของคอมเพรสเซอร์นะฮะ มันหมุนช้า คือมันยังหมุนอยู่แต่ว่าความเร็วมันสังเกตดูเนี่ย มันช้ามาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยวิเคราะห์ว่า จากจากที่ท่านเจ้าของบอกนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องคอมเพรสเซอร์เนี่ย ว่าบางทีเนี่ยก่อนที่คอมจะสตาร์ทเนี่ย มันก็แคกแคกแคกอยู่หลายที นะฮะ เป็นไปได้ว่า มอเตอร์ระบายความร้อนของคอมเพรสเซอร์เนี่ย อาจจะ ไม่หมุน บ้างในบางครั้ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่หมุนเนี่ยคอมเพรสเซอร์ก็อาจจะร้อน จนกระทั่งมันตัดการทำงาน นะครับ ความเย็นที่ได้ มันก็เลยได้เท่าที่เห็นนะครับ จากนั้น เมื่อคอมเย็นตัวลงสักหน่อยหนึ่งเนี่ย หรือ คอมเพรสเซอร์หรือเจ้าพัดลมเนี่ย ทำงานต่อได้เนี่ย มันก็ทำงานต่อไปได้อีก เพราะฉะนั้น ปัญหานี้ เราเลย สงสัย ไปที่เจ้าตัวมอเตอร์ระบายความร้อนของคอมเพรสเซอร์นะครับ จึงต้องทำการเปลี่ยน เจ้ามอเตอร์ระบายความร้อนเนี่ยก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้น ในขั้นตอนแรกเนี่ย ก็คงมีอยู่เท่านี้ นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้พัดลมมาแล้วเนี่ย เราก็ประกอบ กลับเข้าไป แล้วก็ทดสอบนะครับ โดยการที่เอา ตัววัดอุณหภูมิที่มีสายเนี่ย ใส่ไว้ที่หน้าตู้ แล้วก็ให้ท่านเจ้าของเครื่องเนี่ย สังเกต นะฮะว่า อุณหภูมิเนี่ยมันทำได้ไหมนะครับ ให้มัน ต่ำกว่าลบสิบแปด นะครับถ้ายิ่งต่ำกว่านั้นได้ก็ยิ่งดีนะครับเมื่อตอนเย็นสักหกโมงครึ่ง ผมได้โทรไปถามหลังจากที่ตู้เนี่ยเดินไปสักได้สักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ก็ท่านเจ้าของเครื่องก็แจ้งว่าอุณหภูมิตอนนั้นเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยหกโมงครึ่งเนี่ย ก็คือลบ สิบเอ็ดองศานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อนะครับถ้าผ่านก็คงจะ จบแล้วก็สรุปว่า มอเตอร์ระบายความร้อนคอมเพรสเซอร์เนี่ย มีปัญหานะครับ แต่ถ้ายังไม่จบตรงนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่า มันตัดละลายไหม มันทำความเย็นได้มากน้อยแค่ไหน นะครับหรือคอมเนี่ย มันร้อนมากจนกระทั่งแรงอัดมันตก อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราต้องมาดูกันทีหลังตอนนี้คงจะต้องรอก่อนว่า ตู้เนี่ยทำอุณหภูมิได้ติดลบถึงเท่าไหร่ นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็คง มีเท่านี้ ในขั้นตอนแรกนะครับ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะถามท่านเจ้าของเครื่อง แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดต ที่ใต้วิดีโอ นะครับ ให้ทราบนะครับว่า จะต้องไปต่อหรือว่า จบ การซ่อมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมนะฮะ สำหรับช่อง YouTube ของทาง ร้านสุประเสริฐนะครับ ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ขอบพระคุณครับที่ติดตามและรับชม สวัสดี